วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ทางช่อง longdoo ของเรานะครับ ก็มารีวิว สิ่งของที่ใช้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำนะครับวิตามินซีแบบพกพานะครับ ยี่ห้อไฮซีนะครับซึ่งเป็นวิตามินซีแบบอม ละลายในปากนะครับ เหมือนเราอมลูกอมนะครับ ซึ่งก็เหมาะกับท่านที่ไม่อยากจะทานวิตามินซีแบบเม็ดนะครับ หรือแบบชงนะครับ เพียงอมไฮซีนี้ไว้ก็จะได้วิตามินซีที่เข้มข้นนะครับใน 1 เม็ดก็ 500 มิลลิกรัมนะครับ ซึ่งขนาดรับประทานก็วันละ 1-2 เม็ดนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับ วิตามินซีที่เหมาะกับร่างกายของเราในแต่ละวันนะครับ ซึ่งวันนี้ทางช่องเองก็จะมา แกะกล่องให้ดูนะครับ รีวิวกันคร่าวๆนะครับสำหรับวิตามินซียี่ห้อไฮซีนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็มาติดตามกันในคลิปเลยนะครับ เมื่อเรามาดูรอบๆหลอดของวิตามินซียี่ห้อไฮซีนี้นะครับ ก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าแบรนด์ไฮซีนี้ก็ ผลิต โดยการควบคุมของบริษัททางญี่ปุ่นนะครับ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ผลิตที่ไทยนะครับ โดยบริษัทอินเตอร์ไทยนะครับ ดูรอบๆนะครับ ก็จะมี ฉลากที่บ่งบอกวิธีใช้นะครับ แล้วก็บริเวณฝานี่ก็จะมีวิธีเปิดนะครับ แนะนำบอกนะครับ ซึ่งก็จะใช้มือดันนะครับ ก็จะเปิดง่ายๆนะครับ เมื่อมองดูข้างในนะครับ ก็จะเป็น เม็ดวิตามินซีนะครับ ที่เม็ดใหญ่นะครับ เมื่อเทออกมาดูนะครับ ก็เป็นเม็ดใหญ่ทีเดียวนะครับ ออกสี เหลืองอ่อนๆนะครับ ไม่ใช่ขาวนะครับ อาจจะดูใน คลิปอาจจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ตามความจริงแล้วเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับ ผมก็ลอง วิเคราะห์แล้วก็ลองจับดูพลิกไปพลิกมานะครับ ผมก็ลองหัก เม็ดดูนะครับ ก็แกะง่ายนะครับ เป็นเม็ดที่แน่นนะครับ ซึ่งรสชาติของไฮซีวิตามินซีนั้นก็จะมีรสเปรี้ยวนิดๆนะครับ หวานหน่อยๆนะครับ ก็รับประทานง่ายนะครับ ก็เหมาะกับการพกพาไปเที่ยวหรือไปสถานที่ต่างๆนะครับ บางทีเราไม่อยากจะ พกพาแบบวิตามินซีที่เป็นแบบเม็ดหรือแบบผงไปนะครับ ไม่สะดวกนะครับ ก็แนะนำซื้อไฮซีวิตามินซีแบบพกพานี้นะครับ เพื่อรับประทานแทนนะครับ วันหนึ่งก็ถ้าอมเม็ดเดียวนะครับ ก็จะได้ วิตามินซี 500 มิลลิกรัมนะครับ วันหนึ่งก็ทานวันละ 1-2 เม็ดนะครับ ก็ได้ 1,000 มิลลิกรัมพอดีนะครับ ก็คงจะเพียงพอกับร่างกายของเรานะครับ เพื่อช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆ ให้ร่างกายนะครับ สำหรับคลิปการ รีวิวนะครับไฮซีวิตามินซีแบบพกพาในวันนี้ก็คงจะ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะชมสาระต่างๆ เรื่องราวแปลกๆนะครับ ช่อง longdoo ของเราก็ มีให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ